ซึ่งถ้าจะลงรายละเอียดเนี่ยคนก็จะมองว่าเอ๊ะทำไมต้องฉีดวัคซีนในพื้นที่
ค่ะ
กรุงเทพมหานครเนี่ยเยอะที่สุดแล้วต่างจังหวัดแล้วต่างจังหวัดก็น้อยใจเอ๊ะทำไมฉันได้จัดสรรวัคซีนมาน้อยทำไมกรุงเทพได้เยอะนะครับ
ค่ะ
พิจารณาตามนี้ครับการจัดสรรวัคซีนณวันนี้เนี่ยคือจัดสรรตามสถานการณ์ครับคุณพิริยาพร
ใช่ ถูกต้องค่ะ
พื้นที่ที่ระบาดหนักที่สุดเป็นอันดับหนึ่งคือพื้นที่ของ
กรุงเทพมหานคร
พื้นที่กรุงเทพมหานครถือว่าหนักที่สุดนะครับดังนั้นเราก็ลองนึกถึงดูว่าสมัยที่สมุทรสาครเนี่ย
ค่ะ
สมัยที่สมุทรสาครตลาดกลางกุ้งเนี่ย
ค่ะ
ที่เกิดวิกฤตหนักๆเราก็เอาวัคซีนเนี่ยระดม
ไปฉีดให้กับชาวสมุทรสาคร
ลงไปเอาคุณหมอระดมลงไป ที่จังหวัดสมุทรสาครนี่ก็เช่นเดียวกันก็ที่กรุงเทพมหานครเหมือนเป็นไฟกองใหญ่ที่เราจะต้องรีบดับซะก่อนถ้าไม่รีบดับกองใหญ่กองนี้เนี่ย
ค่ะ
สะเก็ดไฟจะกระเด็นไปยังจังหวัดข้างเคียงเพราะเราไม่ได้ห้ามเรื่องของการเดินทางออกนอกจังหวัดหรือว่าเดินทางออกข้ามพื้นที่แบบนี้จะทำให้เชื้อกระจายไปหลายๆจังหวัดเราจึงต้องรีบระดมฉีดแล้วก็จัดการในพื้นที่กรุงเทพมหานครให้ได้โดยเร็วที่สุดนะฮะนี่คือหลักการทำไมถึงกรุงเทพได้เยอะถามกันต่อไปเอ้าอย่างนี้เนี่ยแล้วคนต่างจังหวัดทำยังไงลองคิดดูครับการที่ฉีดให้กับคนกรุงเทพเนี่ยไม่ได้ฉีดสเปะสปะ
ค่ะ
กลุ่มแรกที่เขาได้รับตอนโน้นเลยที่สถานีกลางบางซื่อคือคนขับรถ
ใช่
ผู้ที่ใช้ เป็นพนักงานขับรถสาธารณะ
คนที่จะต้องพบเจอประชาชนเยอะๆค่ะ
ใช่ครับพี่วินมอเตอร์ไซค์
ใช
ผม่ขับมอเตอร์ไซค์คุณพิริยาพรซ้อนท้ายกอดเอวผมถึงแม้ผมจะไม่มีเอวก็ตาม <laughs> อันนี้ก็สัมผัสกันใกล้ชิด
<laughs> ก็มีความเสี่ยง
ก็มีความเสี่ยงบุคลากรเหล่านี้เนี่ยที่จะต้องพบปะคนเป็นจำนวนมากๆหรือว่าบุคลากรที่มีความเสี่ยงสูงๆเนี่ยนะที่จะต้องไปพบปะประชาชนถ้าเจอไปปุ๊บเนี่ยอาจจะมีการแพร่เชื้ออะไรเขาฉีดให้กับคนกลุ่มนี้นะครับไม่ได้ฉีดสเปะสปะฉีดให้คนที่ใช้ม.33
ค่ะ ค่ะ
ก็คือระบบผู้ประกันตนประกันสังคมในพื้นที่กรุงเทพเอาทำไมฉีดให้คนพวกนี้คนพวกนี้คือคนทำงานในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
ค่ะ
เป็นคนที่จะต้องขับเคลื่อนระบบเศรษฐกิจและคนเหล่านี้เนี่ยถ้าจะพิเคราะห์ลงแล้วเนี่ย เขาเนี่ยมาทำงานเขาก็ส่งเงินกลับไปให้ที่บ้าน
ค่ะ
ที่ต่างจังหวัด
ใช่
ก็ไม่ใช่คนกรุงเทพ 100% แต่ว่าคนต่างจังหวัดที่มาทำงานกรุงเทพก็จะได้อานิสงส์ในการฉีดวัคซีนเช่นเดียวกันเขามีโอกาสได้ฉีดวัคซีนเขามีโอกาสได้กลับมาทำงานเขามีโอกาสได้มีการส่งเงินกลับไปที่บ้าน
ใช่ ค่ะ ใช่ก็คือยังมีรายได้ที่จะนำไปจุนเจือครอบครัวเหมือนเดิม
ใช่ครับนั่นก็คือมิติหลายๆมิติเนี่ยที่เราจะต้องมองดูนะครับไม่ใช่ว่ากรุงเทพมหานครได้และจังหวัดอื่นๆไม่ได้อันนี้เราต้องมองพิจารณาในหลายๆมิติครับพูดถึงจำนวนวัคซีนกันบ้างนะท่านนายกก็บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยมีการฉีดวัคซีนให้บุคลากรทางการแพทย์แล้วก็
ค่ะ
อาชีพกลุ่มเสี่ยงที่ผมบอกไปแล้วเนี่ยมากกว่า4ล้านโดสวันนี้มีวัคซีนพร้อมฉีดแล้วนะครับ 3,540,000 ล้านโดสซึ่ง 3.54 ล้านโดสนะครับซึ่งมีวัคซีนจาก แอสตราเซเนกา 2.04 ล้านโดสซิโนแวค 1.5 ล้านโดสและจะทยอยได้รับวัคซีนเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องจากการผลิตของสยามไบโอไซเอนซ์แล้วก็ซึ่งเป็นบริษัทของคนไทยครับอยู่ในประเทศไทยรวมทั้งวัคซีนอื่นๆที่รัฐบาลจัดหาเพิ่มเติมนะครับตามเป้าหมายนะครับภายในปีนี้จะต้องฉีดให้ได้100ล้านโดส100ล้านโดสได้กี่คน หาร 2
ค่ะ50 ล้าน
50ล้านคนคนก็สอบถามกันมากเอ๊ะประเทศไทยนี่มัน60กว่าล้านคน70ล้านคนเนี่ยที่เหลือฉีดยังไงอ่ะ
ค่ะ
จะได้เมื่อไหร่บอกได้เลยครับปีนี้100ล้านโดสได้50ล้านคน กลุ่มที่เหลือเนี่ยก็จะได้ปีหน้า
ใช่ค่ะ
ทุกคนได้รับการฉีดวัคซีนแน่นอนนะครับแต่ถ้าเกิดทำไมอ่ะ100ล้านโดสนี่คือภูมิคุ้มกันหมู่อย่างที่คุณหมอทวีโชติพิทยสุนนท์บอกไปครับฉีดได้ 70% 80% น่ะสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ทำให้ทุกคนปลอดภัยจากโควิด
ค่ะ
-19 แล้วก็ยับยั้งการแพร่ระบาดไปสู่บุคคลอื่นได้ครับเป้าหมายปีนี้100ล้านโดสถ้าไม่พอถ้าเหลือถ้าไม่พอเนี่ยก็คือปีหน้าได้แน่นอนนะครับฉีดได้ครบทุกคนตามเป้าหมายประชาชน70ล้านคนอันนี้ไม่ต้องเป็นห่วงนะส่วนเรื่องของสบคนะครับเขาก็ได้มอบหมายหลักการเรื่องของการกระจายวัคซีนเช่นเดียวกันก็เป็นห่วงคือสบคเขาก็จะมีแผนของเขาเนี่ยก็จะเป็นแผนรายเดือน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็กรมควบคุมโรคแล้วก็หน่วยงานต่างๆนะเขาก็จะมาซอยออกมาตามสถานการณ์ว่าเป็นรายย่อยๆว่าอาทิตย์หนึ่งเนี่ยควรจะมีแผนอย่างไร
เป็นอย่างไรก็คือปรับเปลี่ยนแผนไปตามสถานการณ์ปัจจุบันนั่นเอง
นะครับ ถูกต้องใช่ครับปรับเปลี่ยนแผนตามสถานการณ์เหมือนวัคซีนที่บอกว่าอ้าว100
ค่ะ
ล้านโดสปีนี้แล้วใครจะมาที่1ที่2ที่3ที่4 ปรับตามสถานการณ์ปรับตามความจำเป็นบุคลากรด่านหน้าผู้ที่มีความเสี่ยงสูงคนที่มาออกมาทำงานทุกวันอยู่ในโรงงานอยู่ในแคมป์คนงานก่อสร้าง
ค่ะ ค่ะ
รวมถึง นักโทษที่อยู่ในเรือนจำ
ค่ะ
คนเหล่านี้จะต้องได้รับวัคซีนโควิด -19 นะครับแน่นอนฮะประชาชนทุกคนต้องได้รับวัคซีนโควิด -19 อย่างเท่าเทียมกันการจัดสรรก็คำนึงถึงเรื่องของความเสี่ยงความจำเป็นอะไรต่างๆแต่ก็ยืนยันแล้วครับว่าทุกคนจะได้รับวัคซีนกันนะครับ